ฮัลโหลสวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิด V2 อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะกับเทพเจ้าเพอร์ซิอุสนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพอร์ซิอุสนั่นแหละนะกับทุน 4,600 บาทหรือ 4,613 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพี่จ๋าใครได้ขอเกมกันเข้ามา <laughs> ใจเย็นเด้อพี่น้องเลยเจเล่นแล้วมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เล่นให้นะจ๊ะพี่จ๋าคุณมีนุกจ๋านะถ้าไม่แน่ยังไงพรุ่งนี้ถ้าเล่นแล้วมันได้เจ๊จะทำคลิปให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวดูเกมนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องนะไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยจ้ะ มาเริ่มที่นี่แหละ ออโต้ปะ เช่นเคยเนาะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องนะเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ไม่แนะนำนะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่เกมนี้เป็นอีกเกมที่เจว่ามันเหมือนมันซ่อนอะไรไว้อยู่นะจ๊ะพี่จ๋าแล้วมันก็แตกง่ายเนาะ มา ก้อนโตก้อนใจเลย732 บาทก่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันต่อลุ้นกันไป สวยๆอย่างนี้ ปาบเข้าให้นี้ใน945โอเคก้อนโตก้อนใจมากไม่กะโหย อ๋อแนะนำให้เล่นเกมนี้ดูนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับใครที่แบบยังไม่ลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะเพราะว่าเกมนี้มันง่ายเจ๊คิดว่ามันเล่นได้ง่ายนะ มา อันนี้เจ๊ก็เล่นในเวลา 1 ทุ่ม 22นะจ๊ะพี่จ๋านะ ก็ดึกแล้วแหละนะ 1 ทุ่ม 22อย่าง 1 ทุ่ม 12โอ้โห เวลายังบอกผิด ตรงสติอ่ะเนาะพี่น้องเอ้ย มาคิวมา มา เอาตัวก้อนใจดอกนี้เมกามา 1,122 บาท very good very good very good สวยงาม ต่อมา จัดมา เอาอีก สักทีเธอจัดมาอีก เคดอกนี้72สวยดอกนี้มาอีก480โอเคดอกนี้36 บาทจ้ะพี่จ๋ามาก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจนี่ถูก152 บาท 50 สตางค์จ้ะพี่น้องพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเวอร์ไปอีก มาดอกนี้ โห scatter อีกตัวเปิดได้สวยทุน 4,000 กว่าปะ24มาอีกตัว ว่าไงว่าไง เออปาไป189ไปอีกจัดมา จัดมาสี่จ้า200ไปต่อเนื่อง นี่ก็แบบ24แล้วเนาะโอ้ยจะสิ้นเดือนอีกแล้ว10มา18โอเค เลิศ ตอนนี้จัดไป ก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจะพี่จ๋า786 บาท อ่ะสวยงามที่สุด เกินคาด ไปต่อไปต่อ ฟรีเกมยังไม่ได้ลุ้นนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวก็ได้ลุ้นนะจ๊ะ วันนี้เจ๊มาไม่นานนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงแบบ2-3 ทุ่มต้องออกไปหาเพื่อนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มันเกิดเพื่อนนะจ๊ะพี่จ๋านะแต่ก็ไม่ลืมที่ทำคลิปเด้อพี่น้อง มา ใครยังไม่รับชมคลิปที่แล้วนะแอดการ์ด ไม่ใช่แอดการ์ดสิ เพอร์ซิอูดโอ้โหลงกับแอดการ์ดแล้วล่ะสุดนะก็แบบโอ๊ยสนุกอุ้ยฉีกมา180ก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟ100อุ้ย601 บาทจะพี่จ๋าเลิศ อ่ะเลิศเลิศเลิศ คิวมา โอเค30ขึ้นอย่างไว แกเอ๋ยดอกนี้63 มา36 เออ198จ้ะ ตอนนี้ยังไง240โอเคเออ273เออสักที มาก้อนโตก้อนใจมามีกะ1,167 บาทเดี๋ยวพี่สาวสวยงามพระราม7ยอเช่นเคยจ้ะปะ ปรับเบ็ดดู โอ้ยแต่เป็น30ก็แต่ดีไม่เอาจังหวะนี้แหละปรับ ข้ามไปไกลข้ามไปไกลเบ็ด90เริ่มเลย เจมา เอต่อ สวย มาจ้ะอีหนู เลิศกันโตกันใจกันมาเอฟ2,025 บาทเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอ้ my god โอ้ my god 2,061 บาท ไปต่อ เจมา คิวต่อ เออ โอเคจ้าพี่น้องก้อนโตก้อนใจมา เออ ตาพาย1,728เออ54สวย มาจัดมาอีกจัดมาอีกยังอีกยังอีกเออ2,124 บาทด้วยพี่จ๋านะ เออสวย เคมา เอ้ยดอกนี้ยังไงก่อนเงียบกรุบกริบ มาก้อนโตก้อนใจ 2,965 บาท 50 สตางค์จ้ะพี่จ๋าไปต่อนะ ไปต่อนะ เปิดมาได้สวย ชอบตรงที่มันแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร คอมโบหนักนี่แหละ เกินคาดพี่น้อง แต่ฟรีเกมเข้ายากว่ะ โอ้ย เล่น bet หนักๆจะพี่จ๋าได้ก็ได้เพราะ bet หนักไม่ได้ก็จะไม่ได้เพราะ bet หนักเหมือนกัน ไป 400 มี 2,000 ก็จะจบที่ 2,000 เหมือนเกมนั้นอยู่ อุ๊ยโลมา 1,200 สวย จากนี้อีก จังเอาแบบออโต้หมุนบ้างดีกว่านะ 10 โยก มา เอ้ย 108 106 เอามา ดอกนี้ 480 เอาอีก มา กี่ต่อ สวย เอ้ย 880 อุ๊ย ดอกเดียว โอ้ my god เกินไปไหมเนี่ย พอจังหวะที่มันแบบมาอย่างเงี้ย บอกเลยพี่น้อง บอกเลย เป็นไง เมกะหมื่นสีเมกะหมื่นสี พี่น้องพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เล่นอีกจังนี้ทำไม่ได้ก็ มันได้แล้วไง ถ้าหยุดนี้ก็จบแล้วนะที่ 30,000 นี่ เอาอีกดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ งั้นก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแต่ตักขอเพราะว่ามันทำง่ายมาก แค่กดไลค์คลิปเอง ไป ปาบปาบ โอเคก้อนโตเป็นไง เป็นไง โอ้โหจังหวะนรกจังหวะวัดใจไม่มีอยู่จริงขอต่ออีกยังแบบ มันน่าจะมีแบบเบ็ดหนักๆกว่านี้เนาะ ไป10ยก ไปดอก ไปก้อนโตก้อนใจก้อนมาอีกมาโอ้โหเห็นไหมก้อนโตยัง 8,300 เอ้าเป็นไง เกินไปไหมเกินปุยมุย เกินปุยมุย จ่ายเท่าเบ็ดเลยเว้ย มา10โยก10โยกดูสิ10โยกอีกแล้ว พอเขาแจกหน่อยก็เล่นต่อไปต่อ สวย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เออ มา โอ้โห ก้อนโตก้อนใจก็มาเอฟมาอุ๊ย เออเลิศไหมล่ะเลิศไหมล่ะ เลิศไหมล่ะ โอ้ย scatter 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 เอ้ยไม่ลง ต่อ เอ้ยยังไม่ลงเหมือนเดิมป่ะก้อนโตก้อนใจก็มาเอฟด้วยพี่จ๋าเนาะนี่มา 6,800เอ้ย6,680เออพูดผิดแต่พี่จ๋าป่ะ สวย สวย 2,560เออดอกนี้จัดมาหมื่นอู้ อุ้ย โอ้พี่น้อง โอ้ my god เอ้ยป่ะก้อนโตก้อนใจมา 15,000เมกะ 15,000เป็นไง 15,600พี่น้อง ทุนมา 4,000 กว่าเออ เล่นเป็นหนักมันก็ได้หนักนี้แหละแต่ถ้าจะหมดก็หมดเพราะเล่นหนักเหมือนกัน เออก้อนโตก้อนใจมาอีกแล้วโอ้ย อื้อฮือ จังหวะวัดใจของจริงต่อไปมา10โยกพอเลย นะเพื่อนโทรตามแล้ว โอ๊ยได้ขนาดนี้ก็คือ เงียบนะต้องเงียบนะไม่บอกเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนให้เลี้ยง <chuckles> ต้องงุบงิบไว้เนาะ โอเคจ้ะพี่จ๋านะเดี๋ยวเจ๊ว่าเจ๊ขอตัวก่อนดีกว่าเพราะทุนมา4,000กว่าได้ขนาดนี้ก็คือแบบฝากนะเก็บนะเอาไว้ไปทำทุนเกมอื่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่จะงุบงิบไม่บอกเพื่อนจะบอกเพื่อนว่าอุ๊ยเล่นไม่ได้หรอกมึงฝากเพื่อนมาดูช่องตุยเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวเพื่อนให้เลี้ยงเนาะวันนี้อย่าเพิ่งบอกมันบอกมันตอนที่มันไม่นัดนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยพี่น้องใครที่ยังไม่ติดตามช่องก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า